วันที่ 24 ถึง 25 สิงหาคม 2567 ดร.อนุกูล ศรีสมบัติ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 1 มอบหมายให้ นางนิภาแก้วประทีป ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ และว่าที่ร้อยตรีณัฐวัฒน์ กันทิยะ เจ้าหน้าที่ ICT เข้าร่วมการประชุมปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพครูและบุคลากรทางการศึกษาในการจัดการการศึกษาทางไกล DTV ให้มีประสิทธิภาพเกิดการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ภาคเหนือ จัดโดยศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษาด้วยเทคโนโลยีการศึกษาทางไกล สำนักงานคณะกรรมการศึกขั้นพื้นฐานกระทรวงการศึกษาธิการโรงแรมคุ้มภูคำ จังหวัดเชียงใหม่ วันที่ 26 สิงหาคม 2567 นายอนุกูล ศรีสมบัติ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 3 มอบหมายให้ นางสิริพร ชัยรินทร์ นักวิชาการศึกษาชำนาญการพิเศษ ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษาพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษาดำเนินการคัดเลือกสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและสถานศึกษาเพื่อรับรางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนประจำปี 2567 ในระดับเขตตรวจราชการที่ 15 โดยมีคณะกรรมการจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำพูนเขต 3 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 2 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 5 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเชียงใหม่ และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาลำปางลำพูน ร่วมเป็นคณะกรรมการตัดสินณห้องพิณทองโรงแรมเชียงใหม่แกรนด์วิวอำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ วันที่ 26 สิงหาคม 2567 นางสุนิทรา พรหมมน ผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษาพร้อมด้วยนายณัฐสิทธิ์ธง 22 และนางสาวรสริน พันธุศึกษานิเทศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 1 พร้อมด้วยคุณครูตัวแทนโรงเรียนวัดป่าแดดและโรงเรียนบ้านท่าหลุกสันทรายร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อระดมความเห็นระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่จัดโดยสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ จังหวัดเชียงใหม่ ปปช. ณ โรงแรมเชียงใหม่ออคิด อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ วันที่ 27 สิงหาคม 2567 ดร.อนุกูล ศรีสมบัติ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 1 เป็นประธานในพิธีเปิดและบรรยายพิเศษมหกรรมโชว์แชร์เชื่อมเล่าสู่กันฟังสานพลังครูโค้ชคุณธรรมจังหวัดเชียงใหม่ปี 2567 มหกรรมโชว์แชร์เชื่อมเกิดขึ้นจากความร่วมมือของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 1 ศูนย์คุณธรรม องค์การมหาชน สถาบันโค้ชไทย และเครือข่ายโรงเรียนในจังหวัดเชียงใหม่จำนวน 35 โรงเรียนประกอบด้วยโรงเรียนในสังกัดสพฐจำนวน 32 โรงเรียน และสังกัดองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น 3 โรงเรียนเพื่อร่วมกันพัฒนากระบวนการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมของโรงเรียนและครูดำเนินการอย่างเป็นระบบเกิดผลเชิงประจักษ์และมีความยั่งยืนโดยมีนางสุนิทรา พรหมมน ผอ.กลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา กล่าว รายงานวัตถุประสงค์การจัดกิจกรรมจัดขึ้นณห้องประชุมลานเงินสพปเชียงใหม่เขต 1 วันที่ 28 สิงหาคม 2567 ดร.อนุกูล ศรีสมบัติ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 1 ประธานคณะกรรมการประเมินประสิทธิภาพการบริหารและการจัดการศึกษาของผู้บริหารโรงเรียนในสังกัดประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 พร้อมด้วยผู้ทรงคุณวุฒิและคณะกรรมการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมติดตามผลการปฏิบัติงานของผู้บริหารโรงเรียนในสังกัดจำนวน 6 โรงเรียน ได้แก่โรงเรียนวัดสันป่าค่า วัดสันมหกฟ้า บ้านบ่อสร้างนรากรประสาท บ้านหนองโค้ง วัดสันกลางเหนือ และโรงเรียนบ้านมอนแบบบูรณาการการประเมิน เพื่อให้เป็นไปตามนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สพฐ. ในการลดภาระการประเมินของสถานศึกษา โดยมีผู้อำนวยการโรงเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษาให้การต้อนรับ รายงานข้อมูล และอำนวยความสะดวก ณ ที่ตั้งโรงเรียน วันที่ 29 สิงหาคม 2567 ดร.อนุกูล ศรีสมบัติ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่ เขต 1 ประธานคณะกรรมการประเมินประสิทธิภาพการบริหารและการจัดการศึกษาของผู้บริหารโรงเรียนในสังกัดประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 พร้อมด้วยผู้ทรงคุณวุฒิ และคณะกรรมการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมติดตามผลการปฏิบัติงานของผู้บริหารโรงเรียนในสังกัดจำนวน 4 โรงเรียน ได้แก่โรงเรียนวัดบ้านน้อย วัดทรายมูล สันกำแพง คันธาอนุสรณ์ และวัดล้านตอง พร้อมให้กำลังใจแก่ผู้บริหารโรงเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษาในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาต่อไป วันที่ 30 สิงหาคม 2567 นายวัลลภ ภูจอมจิต รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 1 เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการดำเนินงานขับเคลื่อนประเด็นการติดตามประเมินผลการบริหารและการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ครั้งที่ 4 ณ ห้องประชุมล้านนา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 1 วันที่ 30 สิงหาคม 2567 ดร.อนุกูล ศรีสมบัติ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 1 ประธานคณะกรรมการประเมินประสิทธิภาพการบริหารและการจัดการศึกษาของผู้บริหารโรงเรียนในสังกัด ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 พร้อมด้วยผู้ทรงคุณวุฒิและคณะกรรมการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมติดตามผลการปฏิบัติงานของผู้บริหารโรงเรียนบ้านสันกำแพง และโรงเรียนบ้านแม่ปูคา พร้อมให้ข้อเสนอแนะและกำลังใจแก่ผู้บริหารโรงเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาต่อไป